เป็นเลขเป็นเบอร์ก็ดี ก็อย่าท่านได้พากันไปหลงงมงายแฮง เด้อ เลขปู่ขาวเพิ่นอยู่เนี่ย เพิ่นให้ทั้งนิมิตคำขวัญเนี่ย เพิ่นคือสิให้ล่างกับบน
ครับผม
ถ้าได้มีทางอื่นออกไปว่าเลขมาจากนั่นหรือว่าจากนี่ จากปู่ขาวก็บ่มี
ครับ
อาจารย์แมวเองมันน้องว่าบ่มี ยังบ่ทันได้ปล่อยไป อันที่ออกไปมื้อนั่นก็คือ ต้นนั้นเป็นนิมิตคำฝันว่าเพิ่นเฮ็ดตั๋วรถให้ ที่นี่ก็บ่ได้ว่าให้ไปเป็นเลขเป็นเบอร์ใด
ครับ
คือมันนิมิตคำฝันจังซั่นเด้อ ก็คันฮู้แล้วก็จะฟ้าวท่านพากันไปเล่นไปหยัง ให้รอเบิ่งมื้อบวงสรวง เฮ็ดจังใดพี่น้องก็ต้องได้สู่หม่องสู่บ่อน อยู่ในถ้ำในเหวก็สิฮู้ว่าเพิ่นให้จังใด
ครับ
มื้อนั้นเฮ็ดจังใดก็ได้แท้ แล่นฮอดตลาดเลย มื้อวันอาทิตย์ ผู้ใดเอาได้ก็ได้ ผู้ใดเอาทันก็ทันอีก
ครับ
เลขเพิ่น เพิ่นก็บอกไว้แล้ว คือเพิ่นเว้า เพิ่นเป็นคนถือศีลกินธรรมอยู่เด้ ปู่ขาวเนี่ย เว้าคำใดคือคำนั้น เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้หมู่เจ้า 19 งวด
ครับ
ก็ค่อยเอาไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะ เด้อ
ครับ
บัดนี้ถามว่าพ่อเอง จารย์แมวเองนี่ฮู้เลขฮู้เบอร์บ่ พ่อบ่ฮู้ใด ก็คือได้แต่อ้อนวอนขอความซอยเหลือเพิ่นสิเข้าไปหา เข้าไปนิมิตคำฝันเท่านั้นเด้อ ถ้าในนิมิตคำฝัน ถ้าเพิ่นบอกว่านี่เด้อลูกเอ้ย ได้แล้วอยู่แล้วก็คือสิได้
ครับผม
ที่นี่ก็คอยเบิ่งกันเนาะ มื้ออันนั้นบอกญาติพี่น้องบอกทางเอฟซีเพิ่นแหน่ เพิ่นจังใดเพิ่นก็สิรอถ้าปล่อยมื้อเดียว
ครับผม
เพิ่นบอกว่าให้รอเสี่ยเลเขาก่อน เสี่ยเลเขาก่อน เพิ่นว่าจั่งซั้น ให้เพิ่นได้มาทำพิธี เอาครูบาอาจารย์ลงมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เพิ่นก่อน เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อ
ครับผม
ที่นี่มื้อนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลาย
ครับ
เด้อ ในนิมิตคำฝันก็ว่าได้งัว
ครับผม
ได้งัวที่นี่ ว่าสิบ่เว้าดอก ก็เว้ากันซะตรงๆ หรือมันสิได้มื้อนี้บ่
ครับผมพ่อ
เพราะว่าฝันว่าได้งัวมื้อนี้ก็บ่าวศักดิ์ก็มาฮอด มามอบเป็นปัจจัยให้นี่
ครับ
มันสิได้ตัวนี้บ่ มันจังใด แต่ว่ามาเนี่ย บ่าวศักดิ์นั่นผัดมื้อคืนก็ฝันเกี่ยว ฝันเกี่ยวว่าพาอีนางน้อยนั่น อีลูกสาวอีน้อยๆ
น้องนาเดีย ครับผม
มันมัด ผัดมัดผมเป็นแยมออกจังซี่ มา พ่อเลยว่า โอ้ มาแต่งโตมาเข้าท่าเด้อลูก ทั้งบ่าวศักดิ์นั่นว่า ผมพาแต่เพิ่นไปเบิ่งงานตัวพ่อ เพิ่นอยากได้เลยซื้อให้เพิ่น มันก็เป็นไฟมิบแมบมิบแมบสองข้าง
อ๋อ
มานี่บ่าวศักดิ์ว่า มา มา อีพ่อ ผมอยากออกไปหาปู่ขาวว่าพ่อไปยืนอยู่หม่องใดดอกในความฝันคือจิตอยู่พุ่น
อ่า ครับ
บ่าวสาวก็พาลูกขึ้นมา
ครับ
ลูกก็ถอยลงไปยืนอยู่ด้านหลัง
อืม
บ่าวซักมันอยู่ที่เสียง
ครับ
ว่ามาก้มจักบอกกล่าวอีหยังเพิ่นล่ะ
อืม
ให้ได้เด้อเพิ่นว่าบ้านนี้บ่าวซักบัดลูก บอกกล่าวแล้วสิลูกไป
ครับ
มันเป็นคือลูกบอลเด็กน้อยเตะนะ
อืม
เอานี่พ่อเพิ่นให้แล้ววะนะ
ครับ
ย้อนไม่ให้พ่อไปเอาตีนเขี่ยก็ว่าเขี่ยเขาอุ้มใหม่แถวนี้ล่ะ
<laughs> ครับผม
ว่าเอาไว้หั่นละก่อนบ่ทันเก่า
อืม ลูกบอลเก่า
ฟังให้ดีนะลูกบอลเก่าเลข
ลูกบอลเก่า
บ่หนีไกลเลย
ครับผม
มันแม่นอีหลีบ่พ่อบ่าวซักว่าเอาตีนเขี่ยมาร่วมกันเอาไว้นี่ล่ะมีแต่บอลเก่าเนาะพ่อว่า
<laughs>
<laughs> มันนิ่มหมดแล้วว่าซั่น
อ่า
เลข สิมา อยู่วนเวียนอยู่เก็บตัวเก่าคนที่ได้เฮก็ตอนนี้ล่ะ
อ๋อ ครับผม
บ้าอีหยังออกแล้วออกอีกว่าได้ เลขเบอร์เฮ็ดจังไดก็ได้
ครับผม
บ่ว่าสิเป็นพร้อมหนึ่งเบาซักก็ดีพร้อมทั้ง
ครับ
เบาที่เนาะ
ครับผม
ที่นี่ความนิมิตคำฝันก็มันมีแค่นั้นเด้อเมื่อคืน
ครับผม
ก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วเว้าให้ไปแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน ทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ครับผม
ทำมาหากินก็ให้รวยๆพร้อมทั้งเบาซักเบาที่ก็ดีเดินทางไปไสมาไส เฮ็ดธุรกิจแนวใดก็ดีก็ให้บารมีของปู่ขาว นำไปบันดลบันดาลเพิ่นเด้อบัดนี้เฮ็ดหยังก็อย่าให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทองเอาไปใส่มาใส่ก็ขอให้มีแต่คนเคารพหน้าถือตาให้เจริญเจริญให้รวยรวยสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
อ่านแมวว่าตอนนั้นฝันเนาะนะครับก็คือหัวรถ
นำนะผมมาเมื่อคืน
นะครับก็คือ หลายคนก็หูไปแล้วนะครับแต่อาจารย์แม่บอกว่า เราฝ่าวเนี่ย
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็
รอบวงสรวงก่อนนะครับ
ปู่ขาวก็ดี
บวงสรวงแล้วตัวเลขเป็นตัวนี้เนาะนะครับก็คือ
ที่ลูกเต้าเล่าลานมา อยู่ เรื่องไหน
เลข61เนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
เพิ่นอยากหูอยากเห็นพร้อมทั้งบ่าวสาวเป็นละพร้อมทั้งภรรยาสามีของเพิ่นเพิ่นก็บ่เคยถิ่มเคยปะนะเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาแวะเยี่ยมยามถามข่าว ลูกเต้าเล่าหลานเลยเป็นห่วงเนาะ ได้มากราบมาไหว้ไปไสมาไสก็นำดูแลเพิ่นเด้อพร้อมทั้งผู้ข้าเองมามื้อนี้ ก็สิได้ลาเด้บัดนี้สิได้เข้าไป เฮ็ดไม้ปิ้งไก่ไปส่งให้ทางห้วยทับทันเพิ่น เฮ็ดจังไดแล้วบ่ไปก็บ่ได้อีพ่อเพราะว่ามันยังขาดยังเขินอยู่ เพราะว่าปากท้องของผู้ข้าก็ยังหิวยังอยากอยู่ กินเป็นคือกัน ที่นี่ตั้งแต่ 2-3 มื้อมานี่คือจังเฮ็ดบ่ให้อยากให้หิวแท้
พิจารณา
มันเป็นเพราะอีหยัง ที่นี่ก็ให้นำไปคิดพิจารณาให้ผู้ข้าเด้ เอาอย่าให้ผู้ข้า อดอาหาร ในร่างของผู้ข้า ก็ขอให้ดีขึ้นได้อีพ่อเก็บมองใดปวดมองใดก็ให้นำไปซอยเดียวผู้ข้าให้ผู้ข้าได้หิวได้อยากขึ้นแน่ ข้าวน้ำตามปลาสามมื้อมันบ่ทันได้กินพอเดียวอีพ่อ ข้าวง่ายเป็นข้าวแรง อาจจะถึงขั้นให้ผู้ข้า อดอาหารผู้ข้าเองก็คือสิบ่ได้บรรลุอรหันต์ปานนั้นเด้อีพ่อ ถ้ามีหยังก็ให้นำซอยเหลือร่างของผู้ข้าเด้อ เอาโหสิให้แก่ผู้ข้าเด้ออีพ่อ สิฆ่าก็ตายสิขายก็ได้เด้ผู้ข้าขออ่อนขอยอมถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าได้ล่วงเกินไปเฮ็ดหยังผิดพลาดไป สาธุสาธุ
ตัวที่สามเริ่มโผล่ครับท่านผู้ชม คล้ายๆกับมีหัวแหลมๆไหม
ครับ
แล้วสิปูขาวสิให้21ที่เพิ่นให้ไปงวดเมื่อกี้บ่ออกบ่
เนาะ
ถ้าเป็น21นะ
21ถ้าลดก็ลดแต้มหนึ่งเราเป็น31เพิ่นก็เลย เอามา
ครับ เอาเบิ่งครับท่านผู้ชมมาสิแม่นบ่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนะครับ
ครับ
สิเบิดแล้วครับผม ถูกสิเบิดแล้วครับมาลุ้นกันครับ
1 กับ 4เด้อนี่
เอาสิเบิดแล้วครับผม
เอาลุ้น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 ไก่หมดแล้ว บน1กับ4แล้วแหลมๆนี่
เอา เอา ชัดเลย ชัดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมด
ขึ้นมา
โพไหมสอง เหนียงน้อนี่น้อ
2 4
เฮ้ย
4
อีหยังอีหยังขึ้นมาเลย
อุ้ยเลขงามจังวะ
ขึ้น เอ้า
4
7 2 4
โอ้เลขงามเลขงาม
724ครับพี่น้อง
ครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาขึ้นชัดเริ่มชัดเริ่มชัดชัดแล้ว
ชัดเจน
724ครับ ชัดเจนเลยป่ะเท่านี้ ชัดเจนครับ
โอ้เลขงามแฮง ครั้งแรกที่จะเข้ามาจุดธูปขอเนาะ
ครับ จากศาลปูขาวนะครับชม
นะครับ เพิ่นให้นะครับ 724
724
นะครับ